แอฟ ทักษอร เต้นเพลงฮิตสุดฮือฮาไม่ค่อยเห็นแม่โหมดนี้ สวยซ่อนแซบอย่างพิธีกรสาวชื่อดังแอฟ ทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะได้เห็นไลฟ์สไตล์สุดเรียบร้อย พูดหน่อยแต่ต่อยหนัก บางครั้งแม่ก็มาในลุคแอบแซบทำแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงใจละลายกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ โดย แอคเคาท์ ไอ จี โพธิพัฒน์จัดให้ได้อัพคลิปแม่แอฟและเจ้าของเพลงคุณอูมได้เต้นกันอย่างน่ารักในรายการสามแซ่บซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับที่เห็นเนี่ยก็อดกดไลค์ให้ไม่ได้ แถมเข้ามาคอมเมนต์ชมในความสวยและความน่ารักของแม่กันรัวๆไปเลยล่ะค่ะ
มนต์วิเศษหนูมีก็แค่หัวใจ จะท่องคา
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ